ตัวต่อไปครับ Berry S Berry S เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาแซฟแล้วไม่รู้จัก Berry S นี่ถือว่ามายังไม่ถึงแซฟนะเพราะว่าโอ้โหไอตัวนี้เนี่ยมันแสบคันได้ใจเลย <laughs> Berry S เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีท็อกเลือด ก็คือทำความสะอาดเลือดตั้งแต่เราเกิดมา จนมาถึงวันนี้มีใครที่เคยทำความสะอาดเลือดบ้าง ไม่มีเนอะเรารู้จักแต่ทำความสะอาดร่างกายออกไปทำงานออกไปเที่ยวอะไรกลับมาโอ้เนื้อเตือนเนอะยังรีบอาบน้ำจริงไหมแต่เลือดอะเลือด เราเคยทำความสะอาดไหม ไม่เคยเลยทำไมถึงต้องทำความสะอาดเลือดเรามาดูครับวันนี้เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยครับได้รับได้รับมลภาวะที่มันเป็นพิษ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นไม่ว่าจะเป็นอาหารอากาศอารมณ์นะครับควันธูปควันเทียนเครื่องสำอางที่เราใช้เคมีจากยาฮอร์โมนที่ฉีดเข้าไปใน ในสัตว์ที่ให้เรากินปัจจุบัน มันคือมลพิษ มันคือมลพิษที่เราเสพเอาเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วถ้าเกิดไอ้มลพิษต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเข้าไปตกค้างอยู่ในร่างกายเราเรารู้ไหมว่ามันตกค้างอยู่ รู้ไหม รู้จริงๆอ่ะเรารู้นะถ้าเกิดใครนั่งรถเมล์ลองสังเกตครับผมจะให้สังเกตอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใครโดยสารรถรถประจำทางกลับบ้านลองสังเกตครับถ้าเกิดเป็นรถร้อนเนี่ย เราจะสังเกตว่าเวลาคนที่ได้นั่งปุ๊บ ทำไมหลับกัน เออ เป็นไหม ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็น ลองสังเกตดูถ้าเกิดคนที่ได้ดัง ทำไมถึงหลับ ไม่ใช่เขาง่วงนะ แต่เพราะเขาสูด สูดควัน คุณพี่เขาบอกว่ากินกาแฟเลยง่วง วิธีแก้วันหลังอย่าเพิ่งกินเอาไปกินตอนก่อนนอนที่บ้าน เพราะสูดควันท่อไอเสียเข้าไปครับคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยเพลีย เพลียใช่ไหมอ่า เลี่ยงได้ไหม เลี่ยงได้ไหม ป้องกันได้ไหม ป้องกันได้ไหม ทำยังไงป้องกัน หยุดหายใจ หยุดหายใจได้ไหมไม่ได้เราก็ยังต้องยังต้องสูดอากาศเข้าไปแต่เวลาสูดเข้าไปแล้วทำไงดีล่ะ ทำไงดี ขนาดเดี๋ยวนี้ ล้างจมูกบ้างไหม เคยล้างจมูกไหม เดี๋ยวนี้คนที่ดูแลสุขภาพเขาต้องล้างจมูกนะเอาน้ำเกลือล้างจมูกเพื่ออะไร เนี่ยแหละไอ้ฝุ่นควันอะไรพวกนี้ที่มันอยู่ในโพรงจมูกเนี่ยมันจะก่อให้เป็นไซนัสอักเสบ ใช่ไหมโอ้เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลใช้ล้างจมูกใช้ล้างจมูกเนี่ยแค่จมูกยังต้องล้างเลยอะไรที่เราสูดเข้าไปไปอยู่ข้างในอ่ะ ไปอยู่ไหน มันก็เข้าสู่กระแสเลือดเลือดเราก็จะเป็นพิษนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการทำความสะอาดระบบเลือดทำความสะอาดระบบเลือด นะครับในตัวของ Berry S มันมี ส่วนผสมของสารสกัดพืชตระกูลเบอร์รี่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หลายๆชนิดแต่ตัวที่เป็นพระเอกเลยก็คือแบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่แต่ต้องเป็นแบล็คเบอร์รี่สายพันธุ์เกาหลีเท่านั้นนะครับที่เกาหลีเขาเรียกว่าบล็อกบุญจา เกาหลีเรียกว่าบล็อกบุญจาไหนพูดพร้อมกันบล็อกบุญจา บล็อกบุญจาเออทีมงานผมที่เพชร เขาพูดอังกฤษไม่เก่ง เราบอกบล็อกบุญจาโอ้โหเขาไป present ใหญ่เลย เขาก็มาถามกันเอาไอ้ตัวเนี้ยตัวไหนอะพี่ไอ้บล็อกนินจา เราก็งงบล็อกนินจาเออเขาจำเขาจำง่ายๆของเขาไงเออแต่ชื่อเขาอะคือบล็อกบุญจานะครับบล็อกบุญจาเป็นผลไม้ ของทางเกาหลีซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเขาได้นำเอาไป วิจัย แล้วก็พบว่าในตัวบล็อกบุญจาเนี้ยมีสารที่ต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด สูงที่สุดที่เขาเรียกว่า ORAC score ครับ ORAC score ค่าของการต้านอนุมูลอิสระนั่นแปลว่าเวลาที่เราทานตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะไปช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิต้านทานสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากได้ดีมากโอเคนะครับ อย่างที่เราบอกบอกว่าเรายังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับอาหารอากาศอารมณ์อะไรที่มันจะต้องมีอยู่ทุกๆวันแต่เราสามารถที่จะป้องกันได้ ป้องกันได้นะครับเวลาที่เราทานเข้าไปครับตัวบล็อกบุญจาตัวนี้ก็จะไปช่วยทำให้ ความดันโลหิตลดใครที่มีภาวะของโลหิตจางหรือทาลัสซีเมียตัวนี้ช่วยได้นะครับใครที่ น้ำหนักเกินนะครับรูปร่างผิดสัดผิดส่วนทานตัว Berry S เข้าไปเดี๋ยวมันกระชับมัน firm ให้ ดีไหมแบบนี้อ่านะครับดีท็อกกับล้าง สารพิษในระบบเลือดเสริมสร้างกล้ามเนื้อปรับสมดุลฮอร์โมนของเพศหญิงฮอร์โมนของเพศหญิงหลักๆก็คืออะไรครับฮอร์โมนที่เราเห็นชัดเจน รอบเดือนสุภาพสตรีคนไหนที่รอบเดือนไม่เป็นปกตินะครับมามากบ้างน้อยบ้าง มา เดือนหนึ่งเว้นไปสองเดือนอะไรแบบนี้ ทานตัวนี้แล้วลองดู ว่ามันดีขึ้นไหม มันจะกลับมาเป็นปกติมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งกระชับ สดสดใสกระชับนะครับ ลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดบำรุงเลือดบำรุงหัวใจเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดทำให้ระบบเลือดสะอาดอันนี้โดยรวมๆของตัว Berry S เวลาเราทานครับ หน้าตาของ Berry S ก็จะเป็นซองแบบอย่างนี้เตรียมน้ำอุณหภูมิห้องปกติไว้หนึ่งแก้ว เท Berry S ลงไปครับ ชง แล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบอย่างนี้ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็อร่อย แต่ถ้าเกิดจะให้ได้ผลดีผสมน้ำร้อนลงไปนิดหนึ่ง ให้เป็นน้ำอุ่น โอ้โหจะดีมาก มันจะถึงทรวงมาก ถ้าเกิดใครเคยทานกับน้ำอุ่นนะมันจะถึงทรวงมากโอเคไหมอ่า เวลาเราทานตัวนี้เข้าไปครับภายในระยะเวลาห้านาทีปั๊บรู้เรื่องเลยครับมันจะมีอาการ ร้อนๆคันๆไม่ต้องตกใจนั่นคือร่างกายกำลังเพิ่มออกซิเจนให้กับกระแสเลือด เหมือนเวลาที่เราไปวิ่ง เหมือนเวลาที่เราไปออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเหมือนกับตอนนี้หน้าผมแดงไหม เห็นไหมคือเลือดมันสูบฉีดไงพอเลือดมันสูบฉีดเนี้ย มันจะแดงมันจะร้อน ใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเกิดร่างกายเรามีพิษพอเวลาขับเหงื่อออกมาเหงื่อมันก็จะ มันก็จะเอาพิษออกมาใช่ไหมมันก็จะคัน นึกออกไหมอ่าลักษณะเดียวกันครับเวลาเรากินเข้าไปครับภายในห้านาทีครับมันจะเพิ่มออกซิเจนให้กับกระแสเลือดนะครับสิบห้านาทีมันจะทำการสร้างพิษ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า healing crisis นะครับคือใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรมันก็จะแสดงอาการนั้นออกมาเมื่อวานนี้ทีมงานอยู่ที่จังหวัดน่าน ผมส่งไปเนี่ยเป็นเดือนละ ไอเราก็นึกว่าเขากินจนหมดละแล้วไม่เห็นมีโทรอะไรกลับมาก็คิดว่าเออคงกินโอเคละ เปล่าเมื่อวานนี้โทรคุยกันเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เพิ่งจะกินซองแรก วางสายไปยังไม่ห้านาทีโทรกลับมาอีกแล้ว รับสายปุ๊บ คุณเสกคุณเสกเนี่ยกินไอ้นี่แล้วมันเป็นอย่างเนี่ยจะมันจะคันมันร้อนมัน ไอเราก็นึกว่าเขากินจนหมดละเออไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเดี๋ยวส่งไปให้ก็ส่งไอ้หน้านี้ไป ส่ง หน้าที่บอกว่ากินไปแล้วมีปัญหาหรือมีอาการอะไรแปลว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรอุ้ยหายใจไม่ออกเลยแน่นหน้าอก แสดงว่าเป็นเป็นกระเพาะอยู่ใช่ไหมอืมทำไมคุณเสกรู้อืมกูไม่ได้รู้หรอกอาการมันบอก นึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอเคสที่มีอาการอะไรไม่ต้องตกใจครับทำความเข้าใจกับชาร์ตชาร์ตนี้แล้วเราก็จะจะรู้เลยนะครับ ภายในยี่สิบนาทีร่างกายมันจะซ่อมแซมเซลล์นะครับสามสิบนาทีความดันลดลงหนึ่งวันทำให้เรารู้สึกนอนหลับลึกนอนแล้วหลับแบบ ยาว deep sleep อะตื่นมาก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับภายในหนึ่งสัปดาห์ครับผิวจะเริ่มมีมีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นนะครับสิบห้าวันหุ่นจะเริ่มเปลี่ยนครับน้ำหนักอาจจะไม่ลงนะแต่ร่างกายจะรู้ครับว่าร่างกายเรามันฟิตมัน firm ขึ้น ภายในหนึ่งเดือนสุขภาพโดยรวมก็จะแข็งแรงนะครับ โอเค อ่ะอันนี้คือ ตารางที่เราควรที่จะต้องรู้ว่าเวลาทานเข้าไปแล้วมีอาการข้างเคียงแบบไหนเป็นอะไรเราจะได้ไม่ต้องตกใจหรือเราไปแนะนำใคร ก่อนที่จะให้เขากินถามเขานิดหนึ่งว่าเป็นอะไร มีปัญหาสุขภาพอะไรอยู่ไหม เราจะได้บอกถูกแต่ถึงเขาไม่บอกแบบเคสของผมเมื่อวานนี้ก็ไม่ต้องตกใจมีปัญหาอะไรให้จำตามนี้เลย โอเคไหมครับอ่าถ้าเกิดกินเข้าไปมีผื่นคันตามผิวหนังแปลว่าร่างกายกำลังขับไขมันสารพิษที่ไม่ละลายน้ำออกจากร่างกายทางผิวหนัง มันก็จะคันๆแสบๆร้อนๆแต่มันก็จะเป็นแค่พักเดียวโอเคนะครับ ลมหายใจมีกลิ่นแปลว่ากระเพาะ กำลังปรับตัวมีปัญหาเรื่องกระเพาะนะครับชาแขนซ้ายแปลว่าหัวใจไม่แข็งแรงชากินไปแล้วชาแขน ข้างซ้ายแปลว่าหัวใจเพราะหัวใจอยู่ข้างอะไร ข้างซ้ายนะครับโอเคปวดเมื่อยตามร่างกายแปลว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีเลือดข้นเลือดหนืดเลือดเหนียว นี่นะครับ ปวดท้ายทอยแปลว่าเป็นความดันแน่นอน จะปวดประมาณแถวๆนี้ใครที่กินไปแล้วปวดปวดแถวนี้ รับรองไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นความดันแน่นอนนะครับ มีไข้แปลว่าร่างกายเลือดเป็นกรดเลือดเป็นกรดนะครับตาแดงปัสสาวะมีกลิ่นตามัวง่วงนอนน้ำตาไหลมีขี้ตาอะไร นี่แหละ อยู่ในนี้หมด ฉะนั้นเวลาที่เราไปแนะนำใครหรือทีมงานหรือลูกค้าของเราที่ทานไปมีอาการไม่ต้องตกใจ ให้เราจำอันนี้ให้ได้โอเคไหมหรือก็ส่งหน้านี้ไปให้เขาดูเลยว่า อาการเป็นนี่แหละตามนี้ที่คุณมีอาการผิดปกติ โอเคนะจ๊ะเอาละ ดูคนที่ใช้ไปครับนี่เจลักอยู่กาญจนบุรีครับก่อนหน้าครับมีปัญหาเรื่อง ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าหลังจากกินไปแล้วครับวันก่อนใครที่ไป ที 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 ก็จะเจอใช่ไหมนะครับ ฝ้าเลือดครับดีขึ้นนะครับ ฝ้ากระจุดด่างดำมันจะลด นะครับลดแต่มันไม่ใช่เป็นยารักษาฝ้านะผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนมันไปทำให้เลือดสะอาดคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเลือดก็แปลว่าเลือดไม่ปกติ เลือดไม่ปกติโอเคไหมร่างกายมันก็เลยสร้างสร้างเม็ดสีผิวหรือที่เขาเรียกว่าเมลานินน่ะ มากผิดปกตินะครับพอเลือดเราสะอาดมันก็ทำให้ผิวหน้ามันกระจ่างใส โอเคไหมอ่าก่อนกินแก่แก่ หลังกิน สาวสาวเห็นไหม ดูจุดด่างดำนะครับบนใบหน้าหลังกินไปจางลงครับ นะครับเพียงแค่หนึ่งกล่อง อ่าสิวอักเสบดีขึ้นอันนี้พี่กรณ์ครับ ก่อนหน้าก่อนหน้ากินนะครับเป็นเบาหวานไขมันในเลือด เส้นเลือดสมองตีบปากเบี้ยวพูดช้าแต่ปัจจุบันพูดไม่หยุด ใครไปทีทีทีบ้าง ก็จะเจอ พี่กรณ์นะครับนะครับอันนี้นี่จากที่เขาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะมี record มาหมดนะครับ แต่พอมากิน Berry S อาการดีขึ้นมากกว่าตอนที่ไปรักษาดีไหมแบบนี้อ่านะครับ พี่นาครับ เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางตามท้องตลาดทั่วๆไปแล้วเครื่องสำอางตามท้องตลาดมันจะมีส่วนผสมของสารประหลอดไฮโดรควิโนนหรืออะไรอ่ะที่ผสมทำให้หน้ามันขาวเร็วขาวไวใส กระจ่างแบบภายในข้ามคืนอะไรพวกนี้มีทั้งนั้นนะครับสารเคมีมันก็ตกค้างบนใบหน้าครับปะทุออกมาตามผิวครับสิวอักเสบเขาก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ ทุกวันเลยครับที่เขากินภายในว่าเวลาแค่แปดวันครับมาเป็นแบบนี้ จากรูปที่หนึ่ง มาเป็นรูปที่แปด ดีไหมแปดวัน โอเคนะครับ อันนี้เป็นด่างขาวครับดีขึ้นนะครับอันนี้ก่อนใช้หลังใช้ครับ ภูมิแพ้ครับดีขึ้นครับ หนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บรรจุสิบห้าซอง ตามที่ผมได้นำเสนอไปก็คือถ้าเกิดเราทานไปเนี่ยมันก็จะได้ผลแบบนี้ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีให้ได้ผลแบบมากที่สุดมีเคล็ดลับบอกให้ว่าเวลาที่เราจะทานแล้วให้มันได้ผลจริงๆเนี่ยนะครับ อย่าขอเขาทาน ให้ซื้อกลับไปทาน โอเคไหม คือถ้าเราขอเขาทานเนี่ยอย่างเก่งเขาก็ให้เราลองทานซองหนึ่ง แล้วมันจะได้ผลไหมล่ะทานซองหนึ่งอะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อกลับไปทานสิบห้าซองไงเราก็จะทานได้ต่อเนื่องมันจะเห็นผลชัดเจนถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผลได้ให้ได้ผลทำยังไงนะ ซื้อ <laughs>